ไหนไหนไหน ไหน
สีม่วงอยู่นี่ นี่
เอาเก็บไปกินบ้าน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กี้ก็เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วเนาะจ้าตรวจเบิ่งสภาพอากาศเรียบร้อยแล้วจ้าศึกษาเส้นทางที่ดีแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้กี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปไสติมื้อนี้กี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเดินป่าพี่น้องไปเดินป่าไปศึกษาธรรมชาติเนาะจ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยจ้าไปกันเลยจ้า อันดับแรกเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งที่แผนที่เลยจ้าเพื่อตรวจสอบความพร้อมของเส้นทางเนาะพี่น้องโดยที่เส้นทางมื้อนี้เฮามีอยู่ทั้งหมดสี่เส้นทางพี่น้องแต่ว่ากี่เรียกย่างเส้นทางสีแดงเนาะจ้าเพราะเส้นทางสีแดงระยะทางประมาณสี่กิโลพี่น้องเหมาะสำหรับการเดินทางกับเด็กน้อยเนาะจ้า ระหว่างทางเดินก็จะมีป้ายให้ความรู้แต่ละจุดแต่ละจุดตามเส้นทางเลยเนาะจ้าเส้นทางย่างของเฮาก็จะย่างไปตามไม้กระดานเนาะพี่น้องผ่านป่าหลายประเภทมากเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้จุดมุ่งหมายสำคัญที่เฮาจะต้องไปพิชิตก็คือหอสังเกตการณ์พี่น้องหอสังเกตการณ์มีความสูงประมาณสิบเมตรพี่น้องเฮาจะไปเบิ่งวิวสวยๆเนาะจ้ารับลมเย็นๆอยู่หอสังเกตการณ์เลยจ้าย่างไปตามกี้กับมาตินเลยจ้า พี่น้องเห็นแล้วจ้า หมากบลูเบอร์รี่ โอ้ มากินอร่อยไหม
อืม
แซ่บปะโอ้อร่อย
อร่อย เอามาจริง นี่ไง นี่
เก็บ
เก็บชิ
อืม มันเป็นของจริงอะป๊า อืมอืม ไหนไหนไหน ไหน
สีม่วงอยู่นี่ นี่
เอาเก็บไปกินบ้าน เนี่ย ไอ้อยากกินหมด
อร่อยไหมครับ มาตินก็คือกินบ่หยุดเลยนะจ้าแซ่บหลายพี่น้อง มาตินเปรี้ยวหรือหวานหรือส้มหรืออะไร
ส้ม
มาตินชอบไหม เขาเรียกอะไร
แบบบลูเบอร์รี่
อืม กินได้ไหม จ้าหลังจากที่กินหมากบลูเบอร์รี่เสร็จแล้วเนาะจ้าน้องมาตินก็มีแฮงย่างแล้วเนาะจ้าได้เวลาออกเดินทางแล้วจ้าพี่น้อง
บ้า จะอะไรบ้า จะอะไร
แม่น้ำ
บ้าเพื่อนล่ะ
จ้าระหว่างทางเนาะจ้ากี้ก็สังเกตเห็นบึงลำคลองจ้าตลอดเส้นทางการเดินเลยเนาะจ้าพืชพันธุ์นานาอุดมสมบูรณ์มากเลยพี่น้อง ช่วงทางย่างหม้องนี้จะมีน้ำหลายเนาะจ้าตามทางย่างจะเต็มไปด้วยน้ำทั้งสองฝั่งทางเลยพี่น้อง ย่างไปย่างมาน้องมาตินก็เริ่มเมื่อยแล้วจ้ากี้ก็พาลูกไปพักตามเส้นทางเนาะพี่น้องมื้อนี้กี้ก็จะมีน้ำแล้วก็ขนมให้น้องมาตินจ้ามีผลไม้มากินนำเด้อจ้าแก้เมื่อยตามทางจ้า จ้าสำหรับแหล่งศึกษาธรรมชาติหม้องนี้เนาะจ้ามีชื่อว่า Pääsküla raba ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเมือง Tallinn เนาะจ้าพี่น้อง มีพื้นที่ทั้งหมดเก้าตารางกิโลเมตรจ้าประเภทของป่าเป็นป่าเบญจพรรณเนาะจ้า จ้าพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดหอคอยแล้วเนาะจ้ากีจะพาพี่น้องขึ้นไปบนหอคอยสูงๆเลยจ้าไปเบิ่งวิวบรรยากาศเนาะจ้าพี่น้องมองมาจากข้างบนจะเป็นจังไดจ้านำกีมาเลยจ้า อันนี้เขาเอิ้นว่าหอคอยเนาะจ้าหอคอยอยู่ในป่าจ้าเอาไว้สำรวจบริเวณรอบๆพี่น้อง จ้าตอนนี้กี้ก็ขึ้นมาฮอดชั้นสองแล้วเนาะจ้ามองชั้นสองนี่ก็จะเป็น โครงไม้ โครงไม้สำหรับเฮ็ดหอคอยนี่พี่น้องแข็งแรงมากเลยจ้า จ้าบริเวณชั้นสองก็จะมีหม่องไม้นั่งพักนำเนาะพี่น้องเก้าอี้นั่งพักให้เฮาได้นั่งพักนำเด้อจ้า
ป๊าป๊ามีอันนี้ด้วยป๊า
จ้าต่อไปกี้จะพาไปเบิ่งชั้นสามเนาะจ้าจะเป็นยังไงตามกี้มาเลยจ้า จ้าสำหรับชั้นสามเนาะจ้าขนาดก็จะแคบลงเนาะจ้าทุกๆชั้นเนาะพี่น้องทุกๆชั้นก็จะมี เก้าอี้ไว้ให้นั่งกันสิจ้าเก้าอี้ยาวๆไว้ให้นั่งเนาะจ้า
อีหยังอยู่ข้างบกนี่
สำหรับนั่งพักเมื่อยได้จ้าไปจ้าบัดนี้กี้จะพาไปเบิ่งชั้นสุดท้ายพี่น้องจะได้เห็นวิวข้างบนแล้วจ้าจ้าตอนนี้กี้ก็มาถึงจุดสูงสุดของหอคอยแล้วเนาะจ้าก็คือชั้นที่สี่พี่น้องเราสามารถชมวิวรอบๆได้เลยจ้า พี่น้องอันนี้เป็นสวนสนจ้ะ พู้นน่ะ สวนสนใหญ่เนาะ สวยงามมากเลยจ้ะ ลมพัดวีวีบรรยากาศดีคักพี่น้องพู้นน่ะท้องฟ้าสดใสท้องฟ้าเปิดมากเลยพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าสีฟ้าอำลามเนาะจ้ะ จ้าหลังจากที่กินน้ำชมวิวบนหอสังเกตการณ์เสร็จแล้วนะจ้าได้เวลาออกเดินทางต่อแล้วจ้าสำหรับเส้นทางที่เหลือเนาะจ้าเหลืออีกครึ่งทางพี่น้องพวกเฮาทั้งสามคนจะเจออีหยังระหว่างเส้นทางแน่เป็นกำลังใจให้พวกเฮาทั้งสามคนแหน่เด้อจ้าซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาแหน่เด้อจ้า แผนที่ก็จะมีตามจุดต่างๆเนาะพี่น้อง นี่จ้า สำหรับกี้ก็จะย่างตามแผนที่สีแดงเนาะจ้าแผนที่สีแดงก็สี่กิโลเมตรพี่น้อง เฮาก็เดินตามลูกศรแผนที่สีแดงไปเลยเนาะจ้าเบิ่งพี่น้องเห็ดอันนี้สวยมากเลยจ้าสวยมากแต่ว่ากินบ่ได้เนาะจ้าสวยแต่รูปจูบไม่หอมพี่น้องพู้นน่ะมันเป็นเห็ดตายเบื่อเนาะจ้าถ้ากินแล้วก็คือตายเลยจ้ามีหลายมากเลยจ้าพี่น้อง เห็ดตายเบื่อพี่น้องสวยแต่รูปจูบไม่หอมกินแล้วก็คือตายเนาะจ้ะ กล่องน้อยๆนี่พี่น้องบ่แม่นกล่องจดหมายเด้อจ้ะเขาเฮ็ดไว้ให้นกพี่น้องเป็นบ้านนกเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็จะมีตามต้นไม้นี่เนาะ มีหลายต้นเลยจ้ะ ต้นนั้นก็มีพี่น้อง เฮ็ดบ้านไว้ให้นกพี่น้อง คลิปนี้กี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้ากี้จะไปไสหรือว่ากินอีหยัง ฝากพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชมได้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า